ยี่สิบไร่
ครับ
ปุ๋ยสิบหกกระสอบ
ต้องได้ใส่ปุ๋ยแล้ว
จ้ะฉีดส้มแดงจักเทือค่ะ
ฉีดส้มแดงเจ็ดครับ
เจ็ดเทือ
เจ็ดเทือยาแพงครับกะร้อนนี่กับพันกว่าบาทเอง
อ๋อ
ไม่เบิดเท่าเดิม
ครับจากการที่ได้ทดลองใช้กับโสมแดงนะครับ ก็มีข้อแตกต่างอีก อย่างหนึ่งก็คือว่า ดูเนื้อของเสาวรสเนี่ยมันจะแน่นข้างในเนี่ยจะมีที่กินเยอะมากเลย
เลยน้ำยางออกดี
เอาโสมแดงทาหน้ายางเนี่ยนะ ไหนทาตรงไหนหน้ายางอยู่ยังไงยังไงเขาเรียกหน้ายาง
นี่จ้ะนี่หน้ายางนี่จ้ะ
อ๋อ
ทาไปเลยจ้ะ
ครับแล้วใช้เยอะขนาดไหนพี่หนู
ใช้ใช้อันนี้สองฝา
สองฝา
ต่อ
ฝรั่งจะเป็นโดยโรคของเขาคือใบสีส้ม ค่ะแล้วจะลงผิวผิวก็จะเหลืองจะดำไม่ค่อยจะสวยพอใช้ตัวนี้แล้วโอเคเลยผิวจะจางจะเหลือนิดๆก็นั่นคือใช้แค่สามครั้งถ้าเราใช้ประจำคิดว่าไม่น่าจะเป็น
ใช่ไหมครับต่อท่าน สี่พัน ต้นนะนะเท่านั้นเองนะ ใช้ควิกไปขวดเดียว แล้วเก็บได้นี่เกือบแสนขาดอยู่ ห้าพัน เท่านั้นเองนะฮะแล้วเก็บได้นานมากๆเลยเดี๋ยวเราให้พี่เขาเล่าให้ฟังนิดนึงนะว่าส่วนนี้เนี่ยของอบตอะไรพี่แนะนำนิดนึง
ของอบตจำนง